สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับทางช่องระนองแชนเนล TV ของคนระนองจานส้ม IPM ครับ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าแปลกหูแปลกตาสำหรับเราสองคน
แปลกคู่แปลกตาแปลกใจเพราะว่าวันนี้เราออกมาบันทึกรายการนอกสถานที่ครับ
ค่ะที่นี่เป็นที่ไหนคะคุณสไลด์
และ พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง
ค่ะ
นะครับหรือว่าพระราชวังรัตนรังสรรค์เดิมแต่ว่าที่นี่ก็เป็นติ้งจำลองเสร็จแล้วพอของเก่าของเดิมอยู่ทางขวามือแต่ว่าเขาบรรเลงเรียบร้อยกับรื้อต้นรื้อทิ้งไปเมื่อปี
ค่ะ
2507 นะครับก็เลยมีแต่สิ่งจำลองให้เราแลกัน
ค่ะ อืมค่ะ
วันนี้ผมสรายุทธสุทธิวงศ์ครับ
ค่ะและดิฉันวรรณาสุวัฒนาเมธากุลค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำในช่วงของเวลา 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ค่ะแล้วก็ออกอากาศซ้ำนะคะในช่วงเวลาบ่าย2ถึงบ่าย3และตี2ถึงตี3ค่ะ
ติดตามรับชมกันได้ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์และก็ในทุกวันอาทิตย์เราจะมีการสรุปข่าวประจำสัปดาห์
ค่ะ
ในวันเวลาเดียวกันนี้แหละนะครับนำมาให้ท่านได้รับรู้รับทราบกัน แล้วก็วันนี้ครับเราออกมานอกสถานที่บรรยากาศช่วยๆงามๆนะครับข้างๆสายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังสวยงามเพลงนี่คือระนองบ้านเรานะครับที่พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง
ค่ะ ค่ะเย็นๆเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการเต้นอาราบิกกันด้วย
นะครับ เต้นแอโรบิกเดี๋ยวจะได้ยินเชือกดุมดำดุมดำก็เต้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บพันนี้แหละแน่แต่ว่าเต้นตีได้ตีได้ไม่รู้เห็นน้ำหนักมันหลดสักทีก็ว่าเขาเต้นกันตั้งแต่เช้ายันเย็น
ค่ะ เขาเต้นให้ร่างกายแข็งแรง
เอาให้ร่างกายแข็งแรงน้ำหนักจังมาเลยนะ
ค่ะ จังมาแล้ว
อ่ะไปดูเรื่องของอุทยานแห่งชาติแหลมสนครับวันนี้ที่ผ่านมาเขาจัดโครงการดำน้ำเก็บขยะปลอดลาวเมื่อวันที่2ถึงวันที่3กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอุทยานแห่งชาติแหลมสนหรือว่าบางเบน
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนรู้จักกันดีในจังหวัดระนองก็จัดกิจกรรม ดำน้ำเก็บขยะปลอดลาวนะครับโดยมีนักดำน้ำดูปะการังสากลจากจังหวัดภูเก็ตระนองและก็จังหวัดใกล้เคียงกว่า50คน
ค่ะ
มาดำพุดดำวายเก็บขยะกัน
ได้เยอะเลยอะ
ก็ปรากฏว่าได้ไก่กะอ่านไปหมดลานเลนเตนเถือก นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอวน
ค่ะ อืม
ไปในเรื่องของขวดนะครับเพราะนักท่องเที่ยวมั่งหรือว่าพี่น้องประชาชนชาวประมงมั่งทำทิ้งเอาไว้นะครับไปดูกันสิครับว่าเขาเก็บกันพันพรื้ดำไปพันพรื้ไปเก็บขยะกันในเล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็นำพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ อำเภอกระเปอนะครับเข้ามาที่ อุทยานแห่งชาติแหลมสน อำเภอกระเปอจังหวัดระนองนะครับก็ มากับทีมงานของอุทยานนะครับเพื่อที่จะไปดำน้ำดูปะการังด้วยแล้วก็เก็บขยะด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นโครงการดำน้ำเก็บขยะปลอดเหล้านะครับคุณผู้ชมก็ทางด้านของทีมงานระนองแชนแนลนะครับก็ได้ รับเกียรตินะครับจากทางด้านอุทยานนะครับให้มาร่วมซึ่งผมเองนะครับวันนี้ผู้ดำเนินรายการครับก็มาเป็นผู้ดำน้ำด้วยนะครับก็ห่างหายจากการดำน้ำไปหลายเดือนนะครับ 7-8 เดือนเลยทีเดียว วันนี้ ก็มีโอกาสได้ลงเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่3 กุมภาพันธ์นะครับเมื่อวานนี้เขาดำไปแล้วรอบนึงครับแต่ผมไม่ได้มานะครับก็ไปดำกันที่ไหนครับเมื่อวาน
เกาะค้างคาวครับ
เกาะค้างคาวครับวันนี้เราจะไปเกาะไหนกันครับ
เกาะกำ
เกาะกำใหญ่กำเล็ก
กำนุ้ย
เกาะกำนุ้ย เป็นเกาะกำนุ้ยนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานเราไปกันทั้งหมด4 ลำนะครับคุณผู้ชม4 ลำตอนนี้ยังอยู่ที่ท่าอีก2นำหน้าไป1นะครับก็จะแยกกันไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันข้างหน้านะครับเพราะว่า เสบียงอยู่ที่เราครับ ถังอากาศอยู่ที่เรา <laughs> นะครับตามไม่ได้ถังอากาศอยู่นี่นะครับก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าใต้ท้องทะเลของเกาะกำตอนนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะได้จริงๆผมอยากจะเอากล้องลงไปด้วยครับแต่คาดว่า ลงไปก็ดับเลย <laughs> นะเราลงไปถ่ายใต้น้ำไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวคอยดูด้านบนเรือนะครับว่าเราจะได้ ขยะชนิดไหนขึ้นมาเยอะที่สุดนะครับแต่เห็นทางด้านของทีมงานบอกว่าเมื่อวานนี้ได้อวนขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่ที่ผมเคยดำนะครับก็จะเป็นอวนกับเชือกนะครับก็คือจะเป็นอวนกับเชือกของชาวประมงนั่นเองนะครับที่ลงไปเกี่ยว
ตกปลา
และก็เบ็ดตกปลาด้วยนะครับ เดี๋ยว ไปถึงที่แล้วก็ ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อวันที่2ที่3กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากับอุทยานแห่งชาติแหลมสนรวมกับสำนักกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสกับจัดโครงการต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาในการดำน้ำเก็บขยะปลอดลาวโดยได้รับความร่วมมือจากชมรมนักดำน้ำดูปะการังสากลจังหวัดระนองนำโดยนายสมชายหัตถจักรกับประธานกลุ่มดำน้ำ จังหวัดระนองและก็จังหวัดภูเก็ตรวมกว่า30 คนนะครับโดยการจัดกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลที่เกาะกำเกาะข้างข้าวในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวรวมถึงพี่น้องชาวประมงได้ตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลตลอดจนสร้างความร่วมมือกับองค์กรระดับนานาชาติในการจัดแนวทางแก้ไขปัญหาขยะในทะเลนะครับซึ่งมีจำนวนมากในท้องทะเลอันดามันให้เป็นแนวทางการแก้ไขในระดับชาติต่อไป สำหรับกิจกรรมนี้กับจัดขึ้น2 วัน คือในวันที่2และก็วันที่3กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นกิจกรรมเก็บขยะต่อเนื่องจากปีที่แล้วซึ่งได้ดำน้ำเก็บขยะกันไปแล้ว2 รอบ หลังจากสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่ง
ค่ะ
กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งรวมถึงอุทยานแห่งชาติแหลมสนครับได้เข้ามารวมเป็นหน่วยงานหลัก ในการดำเนินการจัดงานอีกครั้งทางยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณโดยดีกับจากสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.ในการจัดกิจกรรมด้วย อย่างไรก็ตามกับจากสถิติการจัดกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลในแต่ละปีที่ผ่านมา พบว่าปริมาณขยะเพิ่มเป็นจำนวนมากกว่า200 กิโลกรัมต่อการดำน้ำ1 ครั้งนะครับขยะบริเวณใต้ท้องทะเลส่วนใหญ่ก็เป็นขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดแก้วเครื่องดื่มชนิดต่างๆและก็ป๋องเบียร์ครับขณะที่ปัญหาหลักๆที่แท้จริงก็คือซากอวนของพี่น้องชาวประมงนั่นคือการแอบลักลอบทำการประมงชายฝั่งก็พบทั้งซากอวนครับสมอเรือกัวและก็เจียวติงหม้อวัดป้าแต่พยาบาลไปครับนี่ติงหม้อวัดนุกลางลี่นะครับเป็นจำนวนมาก
คนค่าย ทิ้ง
สำหรับหากจะเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ของปะการังและสัตว์น้ำในบริเวณเกาะกำและก็เกาะกาข้าวและก็เลื่อไม่ถึงว่า 10% แล้วนะครับและนี่คือสาเหตุกับสาเหตุของการที่เราชาวระนองต้องร่วมมือกันในการอนุรักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมโดยการดำน้ำเก็บ ขยะใต้ท้องทะเล
ค่ะ
เห็นไหมว่าเสียงที่เราได้ยินนี่คือเต้นแอโรบิกเพราะว่าตรงนี้กลางตอนเย็นกับเขาจะมี
อืม
การเต้นแอโรบิกของชมรมแอโรบิกถนนเรียงราชในเขตเทศบาลเขาเต้นกัน
ค่ะ
นี่ก็เปิดเพลงเต้นปนี้แหละนะครับ
ถามไม่ช่วยถามไม่ช่วย
ครับนั่นคือเรื่องของการจัดกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลนะครับซึ่งก็มีน้องๆนักดำน้ำจากจังหวัดภูเก็ตระนองพังงาและก็ใกล้เคียงนะครับมารวมกันดำน้ำเก็บขยะ
ค่ะ
การเก็บ ขยะครั้งนี้ ของ ชมรมอนุรักษ์ชายฝั่ง กับร่วมกับอุทยานแหลมสน นะครับ ได้สมอเก่ามาด้วย วันนี้เราก็ได้เศษอวนและก็เชือก ก็เป็นจำนวนพอสมควร วันที่สองที่เราเก็บ เรามาร่วมกันอนุรักษ์
กี่กิโลได้ครับ
น้ำหนักรวมผมว่าน่าจะอยู่นี่ยังไม่หมดฮะยังมีอีก3ลำที่ยังกำลังจะเข้ามา น้ำหนักรวมคิดว่าน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสัก100 กิโลเพราะอีก3ลำยังไม่เข้ามานะครับก็การคาดหวังในครั้งนี้ ก็เยี่ยมครับ เพราะเราไปลงกัน2ได นะครับก็ได้มาพอสมควร เรามาร่วมอนุรักษ์ชาย ป่าชายเลนซึ่งเป็นทรัพยากร ทางน้ำของทุกคนของทั่วไปทั้งประเทศนะครับเพื่อที่จะมี ปลาเล็กปลาน้อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะเติบโตขึ้นมาในวันข้างหน้า ถ้าเราไม่ร่วมมาอนุรักษ์มาเก็บขยะ หรือว่านักท่องเที่ยวได้ทิ้งขยะลงไปในทะเล พวกผม ก็ทำงานหนักมากขึ้น เราอยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเที่ยวในเขต ทะเลไทย หรือว่าจะเป็นระนองหรือภูเก็ตอะไรก็ตาม อนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งอย่าทิ้งขยะลงในทะเลนะครับ และพวกผมก็จะได้ไม่ต้องทำงานมากขึ้นนะครับ เมื่อท่านทิ้งขยะลงไปในทะเล มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับปะการังน้ำตื้นนะครับทำให้ปะการังน้ำตื้น เสียหาย และสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะไปเพาะพันธุ์อยู่ที่ปะการังน้ำตื้น ก็จะลดน้อยลง ต่อไปลูกหลานเราก็จะไม่มีสัตว์ หรือว่าปลาทะเลให้เรารับประทานนะครับ เรามาร่วมกัน แต่วันนี้เราก็ผมขอแค่นี้ก่อนที่จะบรรยาย ในครั้งต่อไปอันนี้ขอบคุณนะครับ
สองสาม
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับทางทีมงานของ ชมรมระนองร่วมกับเครือข่ายภาคีเครือข่ายนะครับ มาร่วมกันดำน้ำเก็บขยะนี่นะครับ วันนี้เราเองก็มีส่งได้ลงที่ หินกันนาและก็เกาะกำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมที่เราทำถือว่าประสบความสำเร็จขยะที่ได้ก็อยู่ประมาณสัก100 กว่ากิโลนะครับ แต่สิ่งที่ได้นอกเหนือจากนั้นก็คือความสำคัญก็คือในเรื่องการอนุรักษ์ เรื่องทรัพยากรทางทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คืออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันดูแลทรัพยากรทางทะเลนะครับ เพราะเราเองเนี่ยจับกันทุกวันแต่ไม่มีโอกาสที่จะปล่อยสัตว์น้ำลงทะเล วันนี้นะครับ ทีมงานพวกเราหลาย ๆ ชีวิตเนี่ยมาช่วยกันเพื่อที่จะทำความสะอาดใต้ท้องทะเล เพื่อจะเป็นแหล่งพักพิงของสัตว์น้ำในอนาคตและทำให้พี่น้องเนี่ยสามารถมีปลาเล็กปลาน้อยได้เป็นอาหาร ให้พวกเราได้ทานกัน เพราะฉะนั้นณวันนี้จุดนี้ก็เป็นจุดเล็ก ๆ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถมาดูแล เพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับที่ ดูรายการนี้นะครับ ว่าทรัพยากรทะเลเนี่ยต้องช่วยกันดูแลห่วงแหนและก็ช่วยดูแลเรื่องปะการังเพราะเป็นที่พักพิงของสัตว์วัยอ่อนนะครับแต่วันนี้กิจกรรมในวันนี้2 วันที่ผ่านมาของอุทยานแห่งชาติแหลมสนบางเบนนี่นะครับ ถือว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยอาจจะต้องมาช่วยกันทำความสะอาดใต้ท้องทะเลมากกว่านี้ แต่วันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
bye bye ครับ ยังมาอีกลำหนึ่งครับ ยังมาอีกลำหนึ่งพี่ชอยยังมาอีกลำหนึ่งยังไม่เสร็จครับ ลำนี้ก็มาขยะมาเยอะเลยครับ
ขยะมากองไว้นี่เลย
ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่เราจะมาช่วยกันอนุรักษ์ในเรื่องของท้องทะเลนะคะ
ครับ
ให้สวยสดงดงามต่อไป
สวยสดงดงามทะเลระนองต้องสวยใส
ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณนักดำน้ำจากที่ไหนนะ
ทุก จากพังงาภูเก็ตระนองทุกคน
น่ารักมากเลยมาช่วยทำโครงการดีๆนะคะ
ที่มารวม ครับ
มาดูกันเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของน้ำเรื่องทะเลเหมือนกัน
เรื่องทะเลเหมือนกันเหล่าแหละพี่น้องเออ
แต่ว่าเป็นเรื่องของการปลุกจิตสำนึกให้กับเยาวชนนะคะได้ร่วมกันอนุรักษ์ในเรื่องของการรักน้ำแล้วก็เรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยในทางสัญจร
ครับ ปลอดภัยในเรื่องของการสัญจรทางทะเล
ด้านน้ำนะคะ มาเถิดว่าเราจะไปไหนมาไหนเนี่ย
ครับ
การเดินทางทางทะเลถ้าเกิดเรามีความรู้ความเข้าใจแล้วก็การให้ความช่วยเหลือที่ถูกต้องเนี่ยเวลาที่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง
ครับ ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องลดการสูญเสีย
ค่ะ นะอันนี้ก็
นะครับในเรื่องของชีวิตและก็ทรัพย์สินเพราะว่าการเดินทางทางทะเลนะครับหลายๆคนนี่ไปมาหนังเรือไปเรือวุดบางทีนะครับเกิดคลื่นเกิดได้อาจจะพอตกใจโคลงไปโคลงมาอาจจะล้มได้
ค่ะ นะ ลงไปนะ
แต่ถ้าเรามีการเรียนรู้การป้องกันการนั่งเรือทำยังไงให้มันปลอดภัยก็จะสามารถสะดวกสบายและก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะก็เป็นโครงการจากทางกรมเจ้าท่านะคะที่จัดกิจกรรมโครงการเยาวชนหลักน้ำซ่องรุนจากอันดามันสู่อ่าวไทยค่ะก็เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ไปทัศนศึกษานอกสถานที่แล้วก็เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านมาตรฐานความปลอดภัยทางสัญจรทางน้ำนะคะพร้อมกับปลุกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำให้กับเยาวชนได้ตระหนักแล้วก็เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนี้เมื่อวันที่3 กุมภาพันธ์นะคะที่เข้านางห้องรีสอร์ทตำบลปากน้ำเยาวชนที่มารวมกันกันทั้งหมด100
ที่ไหนครับ
คนค่ะซึ่งการเรียนรู้ความปลอดภัยทางน้ำก็มีนายวิโรจน์แสงศิวลิตค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะคะเป็นประธานในพิธีเปิด
ครับ ในพิธีเปิด
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้มาจัดกิจกรรมนี้ที่จังหวัดระนอง แล้วก็ทราบว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น 25 แล้วก็เป็นรุ่นแรกของจังหวัดระนองนะครับ ก็เดินทางมาถึงระนองจนได้นะครับ ผมก็เรียนว่าก็อยากจะให้ท่านได้กรุณาสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้นะครับ ของจังหวัดได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เวียนไปยังสถานที่ต่างๆ ฉะนั้นความมหัศจรรย์ของความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของจังหวัดระนองนั้นมีเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่อำเภอละอุ่นเรามีอะไรทุเรียนทั้งปี ฉะนั้นการมีทุเรียนทั้งปีก็หมายถึงว่าพี่น้องชาวละอุ่นที่เป็นคนทำสวน เมื่อก่อนเขาบอกว่าทำสวนทุเรียนนั้นยิ่งทำก็ยิ่งเจ๊ง แต่ปรากฏว่าที่ละอุ่นแล้วทำแล้วรวยทุกคนนะครับ เพราะว่าสามารถทำทุเรียนส่งออกได้ตลอดทั้งปีนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเมื่อราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมีราคาในระดับที่พอสมควร พี่น้องเราจังหวัดระนองก็จะมีอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ เพราะว่าธรรมชาติอยู่ในตัวมันเองครบถ้วน เราก็อยากจะให้เยาวชนเหล่านี้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวด
นะคะก็มีน้องๆจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคาและก็โรงเรียนสตรีระนองค่ะที่เข้าร่วมกิจกรรมนอกจากเรียนดูความปลอดภัยในเรื่องของการสัญจรทางน้ำแล้วก็มีการทำบุญปล่อยปลาด้วยปล่อยปลาทั่วทำบุญแล้วก็ช่วย
ปล่อยปลาด้วย
เพิ่ม
เพิ่ม
ทรัพยากรทางทะเล
ทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ปล่อยปลาตั้ง 99,999 ตัว
นะคะไปตัวเดียวนี่
นั่น กาดไปตัวเดียวได้ล้านนี่ตอนนี้หลายๆคนก็เข้ากำลังสนุกกันเลยกับเต้นแอโรบิก
ตอนอย่าไปยุ่งกับเต้นแอโรบิกมาดูเรื่องนี้ก่อน
ไม่เรานี่เราดูแอโรบิกเรามาใต้ทำข้าวนอกสถานที่ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้บรรยากาศตอนนี้น่าดูเลย
ค่ะ น่าดู
บรรยากาศดีร่มรื่นด้านล่างนี้จะเป็นพระราชวังรัตนารังสรรค์
สวยเลยนะ
นี่เห็นอนุสาวรีย์นี้ไหมครับนั่นคือโลโก้ของสถานีเรา นี่โลโก้ของสถานีเราสวยงามมาก
ค่ะ
อันมีกล้องแบกฮาบมีอาม่าหลอนแหล่ชายเลี้ยงนะครับส่วนข้างๆนู้นหลูลานอาม่าเพที่เต้นแอโรบิกยวน นั่นแควนนู้นแหละ
ค่ะก็ว่านั่นเป็นเรื่องดีๆนะคะที่ทางกรมเจ้าท่าได้จัดขึ้นมาสำหรับโครงการเยาวชนรักน้ำจากอันดามันสู่อ่าวไทยค่ะ
ครับกรมเจ้าท่า ครับ
ก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการจัดกิจกรรมรุ่นที่25ของจังหวัดระนองแล้วก็ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่5ก็จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาแล้ว24รุ่นแล้วก็
24 รุ่น
จะมีรุ่นพิเศษด้วยอีก9รุ่น
ซึ่งในการจัดแต่ละรุ่นก็จะให้ความรู้กับน้องๆ
ความเข้าใจ
ความเข้าใจในเรื่องของมาตรฐานด้านความปลอดภัย
ค่ะ
การใช้ สัญจรทางน้ำในเรื่องของการรักน้ำซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
นะครับระนอง
อืม
Channel เราจะนำข่าวพวกนี้แหละมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับทราบกันทางช่องระนอง Channel IPM จานส้ม226นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวเอียดๆตัวเท่านี้ฮิตรุยนุยนุย
ค่ะ อืมให้ช่วย
ยังมาตึงพันนี้จนตึงพันนี้นะครับเขาได้รู้กันว่า
แล้วก็ถึงผันนี้
เขาจะได้รู้ว่าในเรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
มีความสำคัญพันปรี
นะ
นั่นจะได้ช่วยกันดูแลเพราะว่าปัจจุบันนี้ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทะเลบกบ้านเราถูกทำลายไปเสียนัดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ต้องดูแลทั้งหมดเลย
ต้องดูแลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องน้องๆเยาวชนทั้งหลายก็ช่วยกันดูแลในเรื่องของการรักน้ำนะครับรักน้ำรักทะเลแล้วก็ช่วยกันดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในการสัญจรทางน้ำกันด้วย
ค่ะ ก็ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจกันนะคะเวลาเกิดเหตุจะได้ช่วยเหลือกันอย่างถูกต้อง
ครับ ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ ครับ มาถึงเรื่องของทะเลเหลาและตอนนี้
มาดู เรื่องในลาวทะเลลาวเนอะ
เรื่องของทะเลแล้ว
อ่า
เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดเลนะครับนู่นฝั่งกันนู่นฝั่งตกคณะผมนี่เป็นเลครับ
ค่ะ
นะครับฝั่งนู้นก็คือประเทศพม่าหรือว่ากอดซอง
อืมก่อซ่อง
นะครับตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดชุมพร
ค่ะ
เข้ามาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวระนองกอซ่องและก็
ยางกรุง
ยางกุ้งนะครับซึ่งเส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางเดินเรือที่สวยงาม
ค่ะ
นะครับธรรมชาติช่วงฝากฟังสวยงาม
คือว่ามาเห็นแล้วว่ามันสวย
ก็จะ มาเห็นแล้วสวยแล้วก็ประทับใจเพราะฉะนั้นฐานที่ยังไม่เคยมาเมืองระนองที่มาเที่ยวเมืองระนองกันสักที่ตั้ง
อืม นะ ค่ะ อืม
จะได้รู้ว่าระนองเรามีสิ่งสวยๆงามๆมากมายนะครับซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพรซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของจังหวัดระนอง
ค่ะ
นะครับเขาก็จะมาดูแลในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวที่จะสามารถเปิดประตูอาเชีย
อาเซียน
น
อาเซียนจะอาเซียน
ไม่เล่น โปรดอพดโปรซีเอสไปมาเกิน
เอาโพสซีเอสมากัน
ก็เขาจะได้รู้ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวมีความสำคัญผันในนะครับมาถึงเรื่องของสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็นำคณะนำนักท่องเที่ยวนำผู้ที่ประกอบการท่องเที่ยวมาสำรวจเพื่อเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวระนองก่อซ่องและก็ยางกุ้งกัน
ยางกุ้ง
ททท.ครับนุ่นเอกชนภาคท่องเที่ยวระนองลุยเปิดตลาดท่องเที่ยวพม่าเส้นทางระนองก่อซ่องย่างกุ้งรับเปิดอาเซียนลั่งลงสำรวจเส้นทางชี้โอกาสขยายตัวสูงครับ โดยนายอุทัยวรมาศกุลผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพรครับก็เปิดเผยว่าททท.สำนักงานชุมพรได้ลงพื้นที่สำรวจ เส้นทางและก็โอกาสการขยายตลาดการท่องเที่ยวในประเทศพม่าพบว่ามีโอกาสและก็แนวโน้มขยายตัวสูง
ค่ะ
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เป็นแนวนโยบายแนวโน้มการท่องเที่ยวในอนาคต
ค่ะ
และโดยเฉพาะหลังเปิดอาเซียนนะครับ นายอุทัยกล่าวต่อว่าจังหวัดระนองมีโอกาสที่จะเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางภาคใต้ทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวเนื่องจากได้รับความได้เปรียบด้านภูมิประเทศ
ค่ะ
มีท่าเรือน้ำลึกมีเครื่องบินนะครับมีเรือหางยาว
ค่ะ
<laughs> รวมถึงการคมนาคมทางบกที่กำลังมีการพัฒนาเป็นถนนสี่ช่องจราจรหรือว่าถนนสี่เลน
ค่ะ
ดังนั้นโอกาสขยายการตลาดการท่องเที่ยวสามารถทำได้ โดยเฉพาะการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวระนองระหว่างระนองไปยังเกาะซ่องและก็กรุงยางกุ้งประเทศพม่ารวมถึงดึงนักท่องเที่ยวกับจากย่างกุ้งลงมาทางตอนใต้ที่เกาะซ่องและเข้าสู่ไทยผ่านทางจังหวัดระนอง
อืม
นายอุทัยกล่าวต่อถึงสถานการณ์และก็แนวโน้มของการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดระนองและก็ภาคใต้ตอนบนว่าตอนนี้มีอัตราการขยายตัว
ค่ะ
มากที่สุดในปีนี้โดยเฉพาะช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวพบอัตราเฉลี่ยการจองห้องพักสูงถึง
อื
77% โดยเฉพาะจังหวัดระนองที่นักท่องเที่ยวจากสแกนดิเนเวีย
ม อืม
นะครับแล้วก็ยุโรปกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากระนองเรายังมีสภาพธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
อืมต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทททเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นความสวยงามของจังหวัดระนองของเรานะคะ
เป็นข่าวดี เห็นความสำคัญ ใช่ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไหนกับที่อยากจะมาเที่ยวระนองติดต่อสรายุทธกับวันหน้าได้นะครับมาฟรีครับแต่ว่าค่ากลับเพื่อต่างกัน
นั่นแหละจริงๆต้องเรียกดูเราสองคนด้วยนะไม่สาย
จริงๆแล้วระนองบ้านเรานี่มีที่เที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นเกาะแก้งต่างๆ
ค่ะ
ธรรมชาติภูเขาทะเลนะครับสำหรับในเมืองเราก็มีป่าถ้ามองไปรอบๆเต้นป่า
อืมอืม
นี่คือความสวยงามตามธรรมชาติที่อื่นไม่มีป่าอยู่ในลาดแต่ว่าระนองบ้านเราไม่ธรรมดาระนองบ้านผมมีป่าอยู่ในลาดด้วย
ค่ะ พูดไม่ใช่ปลาพูดไม่
ไม่ใช่ ป่าอยู่ในลาดอ๋อถ้า
อ๋อปลาอยู่ในหลาด
แล้วก็ปลาก็อยู่ในลาดนี่แหละอยู่ในเข่งแม่ค้า
อ๋อปลาด้วย อ๋อนั่นตายเร็ว
อ๋อนั่นปลาตายแล้วเหรอ
ค่ะแต่ของมันเรามีป่าโกงกลางอยู่กลางใจเมือง
อ๋อ บ้านเราก็มีป่าโกงกลางอยู่กลางใจเมืองกันด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวเมืองระนองครับมีโอกาสข้อเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเที่ยวระนองบ้านผมไม่ไกลไม่ไกลกับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง
อืมตรงกันนะ
ระนองไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง
สายกว้าตรงๆดู ค่ะ
ระนองมีซ่องโค้งกับพี่น้องไม่มากซ่องโค้งโค้งซ้ายทิ้งโค้งขวาทิ้ง
อืม ถึงตอนนี้
ไม่มีโค้งหน้าโค้งหลังกับมีโค้งซ้ายกับโค้งขวาสองโค้งเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้ามาเที่ยวระนองนะครับติดต่อผ่านระนองแชนเนลได้
อ๋อจ้ะ อืม
เรามีไกด์นำพาฐานไปเที่ยว
มาดูข้อมูลก็ได้ข้อมูลท่องเที่ยวละกันนะคะมีมากมาย
ครับ
ซึ่งทททเนี่ยเขาก็จะม
ททท. จังหวัดชุมพรใช่
ี การดูแลพื้นที่คือระนองกับชุมพรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทททได้เห็นความสำคัญตรงจุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่เราจะได้มี อะไรนะการท่องเที่ยวระหว่าง
การท่องเที่ยวเปิดประตูสู่อันดามัน
อาเซียน สู่อาเซียนด้วยต้อนรับอาเซียนนะคะระนองเกาะสองและย่างกุ้ง
ใช่แล้ว ครับนั่นคือข่าวในช่วงแรกที่เรานำมาเสนอท่านได้รับชมกันกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับตั้งแต่2
ค่ะ
โมงเช้าถึง3 โมงเช้า และก็2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม
ค่ะซึ่งออกอากาศซ้ำนะคะในช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3และตี 2ถึงตี 3ค่ะ
และก็วันอาทิตย์กับวันอาทิตย์เรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกัน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ให้สลายุทธก็วันหน้าไปเต้นแอโรบิกข้างๆนี้ให้ไม่ได้ยินเสียงไหมจุบจับจุบจับเขาเต้นแอโรบิกกันเดี๋ยวเราไปพักเต้นแอโรบิกกันสักพักเดี๋ยวเรามาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถ้ามาจากชุมพรแวะชมเสียก่อนและที่จปร หินสลักน้ำย่อว่ารอห้าท่านเคยมาเยือนนะ จากจปรไม่ไกลก็อย่าลืมเชียวละ แวะคอขอดกระส่วนแคบสุดของแหลมมะลายู น้ำตกบอกไพรแวะชมกันได้อยู่ที่ข้างทางเที่ยวทำพระขยางแล้วมาอำเภอละอุ่น ที่สะพานข้ามคลองมีเกาะน้อยคือซากเรือญี่ปุ่น ออกจากละอุ่นมาดูนกที่น้ำตกปุญญาบาลถึงอำเภอเมืองถึงแล้วเที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดสมแป้นและฟังเสียงนกร้องเสร็จจากดูปลาพลวงขอไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนองให้ท่านช่วยคุ้มครองและเที่ยวระนองและให้เพลินอุรา เที่ยวน้ำตกเงาท่าน้ำใสชื่นใจนักหนา ไปดูปูเจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่ของโลก เที่ยวภูเขายาใครมาแล้วไม่เศร้าโศ ก ยินเสียงลมโบกดอกยาไว้แล้วใจเบิกบานเที่ยวทะเลกันไหมเอาไปไหมเที่ยวหาดบางเบน ทิวสนหลูเอ็นฟ้าสวยและทะเลสด
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999